ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหาร ปัจจัยไสยทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ โอ้ยคนมาว่าไทยไม่ได้ลืมเลย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ มาตกาภัตตาหาร ปัจจัยไสยทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ขอจงเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย นี่เมสอนพระพุทธา พอขานจุนกองไส้ เด็กหญิงน้อยผาเนตร ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงมารับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ลูกหลาน และญาติญาติ ได้ทำอุทิศ ไปหาแล้วในวันนี้ เมื่อรับแล้ว ขอให้พ้นจากทุกข์ ให้มีแต่ความสุข ทุกเมื่อเทอญ สาธุอนุโมทามิ เนี่ยพวกหนึ่งผ้าว่าอีสานเนาะเจ้าของว่าไทยมันก็ หลงมันก็
อาปุลาปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจตุสเพปเรนตุสังกปา โย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเทภวันวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ปารัง สถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะภูชาจักตาอุลาลาปรัญญเปโกนะมโนปฏินังโตเมหิบุญญังปสุตังอนาปกันติ
กาเลมรันติสัมปันนา
วทัญโยวิตมาจาราการเรนะทินนังอริเยสุโอชุโภเตสุตาทิสุเมปสันนมนาตาสเวปุราโหติทาขินาเยตาตานุโมทันติตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานกสิแอบรถไฟให้รถหน้าออกหน้าแล้วพี่น้องเนาะ แม่น้องจัดขบวนพี่น้อง รถขบวนเจ้าที่นาแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็รถเจ้าหน้า ที่สามจะเป็น พี่น้องอาศิวะโหจักนะครับการดนตรี อาจารย์มือกลองนะครับ อาจารย์หำคุณมา เอาชื่นชอบที่ไหนมักที่ไหนขอขึ้นมาได้นะพี่น้องเนาะ
เอาเงินดอกแม่ว่าเป็นไป คนหลายคนยาก อยากเอาบ่อยู่สิ
กราบบูชาพระรัตนตรัย พุทโธสัพพัญญูตายาโน ธัมโม โล เอาไม่ไป สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสัมมาคตา ดูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทิศบุรพา มีท้าวมีท้าวตถาตถา ผู้เป็นใหญ่เป็นประธานขอจงนำบริวาร มาอนุโมทนาทาน ในกฐินทานกับฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเถิด ที่ของนี่โยม
ผู้ใดอยู่ใกล้
ดูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทิศทักษิณ มีท้าววิรุฬหะผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน ขอจงนำบริวารมาอนุโมทนาทาน ในกฐินทานกับฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเถิด ผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน ขอจงนำบริวารมาอนุโมทนาทาน ในกฐินทานกับฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเถิด แม่ กฐินะเทวทุสัง สัปฏิคันหาตุ อัมหะ อัมหากันเต อัมหากันเตวะ ว่าแม่นบ่ถือ ถวาย ผ้ากฐินจีวร พระพุทธรูป ปัจจัยไสยทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร พระพุทธรูป ปัจจัยไสยทาน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแม่สอนคุณพระท่า พ่อขานคุณดวง เอ่อ อะไรนะ คุณกองไส้ คุณดวงไส้ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงมารับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ลูกหลาน และญาติญาติ ได้ทำบุญอุทิศ ไปหาแล้วในวันนี้ เมื่อรับแล้ว ขอให้พ้นจากทุกข์ ให้มีแต่ความสุข ทุกเมื่อเทอญ สาธุ อนุโมทามิ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของพ่อทองอินทูลพุทธา แม่มาริทูลพุทธาแม่เพ็ญศรีจุนกองชัย พ่อแสงเพชรแม่บุญมีผาเนตร ดาบตำรวจเทพพิทักษ์แม่ต๊อกหานพงศ์ คุณสุรีพรจุนกองชัย พ่ออุเทนแม่บุภาจุนกองชัย แม่บานเย็นเด็กชายคริสโตเฟอร์จุนกองชัย พ่อสมยศแม่รำไพสมเสียง คุณมนตรีผาเนตรพร้อมด้วยบุตรหลานและญาติพี่น้องทุกคน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ นะครับ ยอดสุทธิทั้งหมดนะครับเป็นเงินนะครับหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งเจ็ดเก้าหกสองห้านะครับ ภาพนะครับก็กราบขอบคุณนะครับพี่น้อง นะที่เดินทางมาร่วมในงานมหากฐินของคุณแม่เพ็ญศรีพร้อม ทางคณะญาติๆนะได้จัดทำบุญมหากฐินในครั้งนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับในงานวันนี้สำเร็จลุล่วงมาด้วยดีนะครับด้วยน้ำใจของทางเจ้าภาพนะครับในการที่ร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องนะครับในงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็คงจะนะครับ ตอบแทนนะครับนอกจากคำขอบคุณจากทางเจ้าภาพนะโดยเฉพาะคุณแม่เพ็ญศรีพร้อมครอบครัวนะญาติญาตินะที่ทำบุญมหากฐินในครั้งนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ